สบายดีเด้อ มื้อนี้สเตก็มาแต่มาท่าแขก
มาอีกแล้วมาทุกมาอีกแล้วเด้อทุกท่านเด้อมาอีกแล้ว
มารับเงินผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้สเตเด้อ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะ เพิ่มเติม ห้องน้ำ ห้องครัวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อว่า
มาอีกแล้วเด้อทุกท่านเด้อมาอีกแล้ว นั่งนี่คือนั่งเงียบๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่เสียงดังบ่ได้อยู่นี่เสียงดังบ่ได้เนาะ
มาเบิ่งกันพี่น้องวันนี้สเตสิเฮ็ดหยังต่อไปพี่น้องก็มาเบิ่งกันเนาะติดตามตอนต่อไปว่า
มื้อนี้จะแต่มารับเงินแล้วสิเฮ็ดหยังต่อไป พี่น้องก็ท่าเบิ่งนำกันเด้อ
ถ้าเพิ่นเอิ้นชื่อเข้าไปรับเงินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่สิบแปดเดือนสิบเนาะ เป็นวันพุธเด้อมื้อนี้วันพุธแต่วันดีแต่มารับเงิน
มาเบิ่งกันเด้อทุกท่านเด้อมื้อนี้ว่าสแตสิอันเฮ็ดหยังต่อไปเนาะ มาเบิ่งกันว่าสแตสิเพิ่มเติมอิหยัง ห้องน้ำห้องครัวหรือว่าพื้นอืมทุกท่านติดตามตอนต่อไปเด้อตามสแตมาเบิ่งว่าสแตสิเฮ็ดหยังเนาะ มาเบิ่งนำสแตเด้อทุกท่านเด้อ ทุกท่านทุกคนเลย ติดตามมาเบิ่งนำสแตนะมื้อนี้สแตก็นั่งอยู่
ถ้าเพิ่นเอิ้นเออเอิ้นแล้วเด้อเอิ้นชื่อแล้ว
โดยไม่ได้อยู่หกล้านหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าพันเด้อ
อืมยืนเบิ่งเพิ่นนับเงินเพิ่นให้ยืนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสแตก็ยืนเบิ่งนำเพิ่นเนาะนี่แหละนับมาแล้วเด้อเงินนี่นี่รับมาแล้วเพิ่นนับให้เบิ่งแล้วสแตก็ยืนเบิ่งเพิ่นนับเนาะเอาเป็นอันว่าเพิ่นว่านับแล้วละเด้อเอ้ย
โดย
มารับเงินเด้อ รับแล้วละเด้อเงินพี่น้องแต่รับเงินละเด้อ จากอเมริกาเด้อนี่พี่น้อง จากอเมริกาฝากเงินให้สเตเด้อ ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ เฮงๆรวยๆมันๆเด้อ
รับเงินแล้วก็กราบขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆต่อๆไปเด้อ เอื้อยเด้อ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อ บัดนี้สเตก็สิไปตลาดเด้อบัดนี้ ไปพี่น้องไปตลาดนำกันเนาะบัดนี้เนาะ สเตสิพาเข้าตลาดเด้อบัดนี้ไปตามเบิ่งนำกัน